สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อยมันจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน EP ที่ 345 สวัสดีพี่ๆยามเช้าวันอาทิตย์ที่ 14 เมษายน 2567 นะครับพี่ไม่ใช่เช้าสิเนาะยามสายๆของวันที่ 14 เมษายน วันที่ 2 ของสงกรานต์แล้วครับพี่วันที่ 2 แล้วผ่านมา 1 วันไหมพี่สนุกไหมครับพี่เล่นน้ำสงกรานต์อยู่กับครอบครัวมีความสุขไหมครับพี่ได้พักผ่อนนะพี่เนาะจากที่เราทำงานมาทั้งปีทั้งเดือนหลายเดือนนะพี่เนาะได้กลับมาพักผ่อนอยู่ที่บ้านมีความสุขดีไหมครับพี่เอ้าแต่ก็อย่าลืมครับพี่ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยทั้งครอบครัวและก็ตัวพี่เองด้วยนะพี่เนาะลองดูครับพี่ๆวันนี้เหมือนเช่นเคยมีพระบ้านๆพระราคาถูกๆเอามาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้วเหมือนเช่นเคยต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆมากๆเลยเมื่อวานโอ้โหไม่ทิ้งกัน กราบขอบพระคุณพี่ๆจริงๆเมื่อวานไม่ทิ้งกันจริงๆครับพี่คิดว่าจะหลอกให้น้องดีใจให้น้องลงคลิปแล้วไม่มีใครดูโอ้โหพี่ๆให้การตอบรับมาอย่างดีมากโทรกันมาเข้ามาเยอะมากๆต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆจริงๆครับพี่วันนี้วันอาทิตย์เราเลยได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในเวลา 10 โมงแบบนี้พี่ๆอากาศกำลังร้อนกำลังเล่นน้ำสนุกๆอย่าเพิ่งไปเล่นน้ำนี่อย่าเพิ่งไปเล่นน้ำก่อนออกไปดูน้องก่อนอุดหนุนน้องก่อนพี่ๆลองดูครับพี่ขอแค่พี่ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ใจร้อนพี่โทรได้เลย 0962594093 จะแอดไลน์ก็ ID ไลน์เฮงดี789และสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจครับพี่ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆสบายใจกันได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะพี่เนาะไม่ต้องเสียเวลาออกมารับไม่ต้องขี่ออกไปหาซื้อน้องส่งให้ถึงบ้านพี่ๆจ่ายเงินกับเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ได้เลยนะพี่เนาะถ้าพี่ๆยังไม่มั่นใจน้องจ่ายเงินกับเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ได้เลยของถึงมือเอาเงินจ่ายกับไปรษณีย์พี่ๆสบายใจได้ครับพี่ได้พระตามนี้เพราะว่าน้องไม่มีการเปลี่ยนพระอย่างแน่นอนพี่มีเท่านี้เลยองค์นี้มีเท่านี้เราเอามาให้ดูแค่นี้ครับพี่ลองดูครับพี่วันนี้โหพระเยอะพอสมควรนะพี่ๆนะพระเยอะพอสมควรแล้วบอกได้เลยว่าวันนี้โปรโมชั่นเหมือนเช่นเคยครับพี่โปรโมชั่นวันสงกรานต์วันที่2โปรโมชั่นวันสงกรานต์วันที่2พี่ๆ300 บาท ทุกองค์ที่อยู่บนถาดนี้ทุกองค์นี่ครับพี่1 2 3 4 4แถวนี้ที่พี่เห็นนะบนถาดองค์ละ300บนถาดนี้องค์ละ300 บาท4องค์4องค์ 1,000 โอ้โหราคาเบาหวิวครับพี่ลองดูแล้วกันพี่ชอบองค์ไหนทักทายน้องได้เอาไปเลยจัดเซ็ตคู่4องค์ผมบอกได้เลยว่าคุ้มมากครับพี่ตกเฉลี่ยองค์ละ250 บาทโอ้โหราคาไม่ได้มีบ่อยๆครับพี่เฉพาะช่วงสงกรานต์นี้เท่านั้นพี่ๆลองดูครับพี่ชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมพี่บอกน้องได้เลยนะพี่นะยินดีให้บริการพี่ๆลองดูครับพี่เอ้าวันนี้ วันที่ 2 ของวันสงกรานต์แบบนี้ เราไปเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่าครับพี่แหมกำลังสนุกนะพี่เนาะเผื่อกำลังติดลมกับการเล่นสงกรานต์กำลังจะออกไปเล่นน้ำสงกรานต์พี่ๆกำลังจะพาลูกๆหลานๆหรือว่ากำลังออกไปเล่นน้ำสงกรานต์หรือออกไปเที่ยวพักผ่อนก่อนออกไปรับชมน้องก่อนขอเวลาน้องสัก20นาทีแค่นั้นพอครับพี่จะพยายามกระชับเวลาให้นะพี่เนาะจะพยายามกระชับเวลาให้พี่ๆนี่เลย แล้วบอกได้เลยว่าวันนี้ครับพี่เหมือนเช่นเคยนะพี่เนาะราคาเหมือนเมื่อวานเลยองค์ละ300บาทเน้นย้ำองค์ละ300บาท4องค์ 1,000 พี่ๆเลือกมาได้เลย4องค์ 1,000 พี่ๆเลือกมาได้เลยถ้าเอาองค์เดียวก็300บาทพี่ๆลองดูครับพี่เริ่มต้นรายการแรกที่พระลบ โอ้โหพระกรุเก่าๆเรามาเริ่มต้นที่พระกรุเก่าๆมีตลับปุ๊กให้1ใบแบบนี้พี่ๆลองดูพระเนื้อดินเก่าๆแบบนี้ลองดูครับพี่เดี๋ยวน้องลงกล้องให้ดูเนาะเดี๋ยวน้องลงกล้องให้ดูพี่ๆดูเลยสวยงามดีเนื้อเก่าๆสวยงามดีแบบนี้พระรบแบบนี้พี่ๆลองดูเผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะเนื้อหาเก่าๆพระเนื้อดินนะครับพี่เก่าๆแบบนี้สวยงามดีเอา300บาท ไม่ต้องบอกก็รู้ว่า300บาทแน่นอนนะพี่เนาะ300บาททุกๆองค์4องค์ 1,000 พี่จัดไปเลยเอาพระกล่องบ้างพี่ๆบอกว่าชอบเลยอ้าวไม่รู้ว่าชอบไม่รู้ว่าพี่ๆชอบเดี๋ยวจะพยายามจัดหาให้ครับพี่พระกล่องแบบนี้พี่ๆก็ชอบเหมือนกันเอ้าลองดูครับพี่หลวงพ่อเงินพุทธโชติแบบนี้พิมพ์ขี้ตาวัดทุ่งน้อยนี่เลยพี่ๆลองดู2537แบบนี้พระกล่องครับพี่นี่หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับพี่อันนี้ออกวัดเลยนะวัดทุ่งน้อยพี่ๆเผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะลองดูครับพี่เป็นพิมพ์ขี้ตาแบบนี้โอ้โหดู หล่อโบราณแล้วครับพี่เนาะหล่อโบราณหล่อเก่าแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เก่าๆดีสวยงามดีครับพี่ปี2537นะพี่นะออกวัดทุ่งน้อยพี่ๆลองดูแบบนี้เก่าดีสวยดีเป็นพิมพ์ขี้ตาครับพี่ๆครับเป็นพิมพ์ขี้ตาเนาะพี่ๆเนาะอย่างนี้สวยงามดีเผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะพระเก่าๆสวยงามดีแบบนี้มีกล่องมาพร้อมเอา300บาทนี่300บาททุกราคาเอ้ากล่องหลุดฝาหลุดไปแล้ว ฝาหลุดไปแล้วเดี๋ยว ฝาไม่อยู่ด้วยกันล่ะ เอาประมาณนี้เอาเดี๋ยวนะพี่นะ โอเคเอาอย่างเงี้ยครับพี่เอาลองดูนะพี่นะ300บาททุกรายการเลยพี่ๆถาม300บาทเท่านั้นเอ้าเมื่อวานพี่ๆท่านใดไม่ทันกระไหล่ทองวันนี้เอากระไหล่เงินไปพี่เหรียญหลวงพ่อกวยชุตินทโรรุ่นฉลองเรือนไทยแบบนี้วัดโคสิตารามนะพี่น้องอำเภอ สรรบุรีจังหวัดชัยนาทแบบนี้ครับพี่2553แบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่กระไหล่เงินสวยนะกระไหล่เงินเก่าๆสวยงามดีพี่ๆลองดูครับพี่เดี๋ยวน้องให้ดูหลวงพ่อกวยชุตินทโรนะพี่เนาะฉลองเรือนไทยแบบนี้พี่ๆลองดูฉลองเรือนไทยสวยงามดีเป็นกระไหล่เงินครับพี่กระไหล่เงินแบบนี้สวยงามนะถือว่าสวยงามเลยพี่กระไหล่เงินเก่าๆเลยนะพี่ดูนี่โอ้โหกระไหล่เงินขึ้นแบบนี้เลยครับพี่ขึ้นซาขึ้นลุ้งขึ้นแบบนี้ผิวแบบนี้เดิมเดิมบ้านๆได้มาแบบนี้เลยพี่ๆลองดูโอ้โหสวยงามจริงๆครับพี่สวยงามดีครับพี่เหรียญหลวงพ่อกวยชุตินทโรนะพี่น้องแบบนี้สวยงามดีมีดูโอ้โหดูต่อโค้ดคมๆเลยพี่ต่อโค้ดคมๆเลยแล้วดูผิวสิครับพี่ผิวแบบนี้พี่ผิวแบบนี้พี่ๆลองดูชอบไหมเอ่ยอย่างนี้ฉลองเรือนไทยแบบนี้เอา300บาท กระไหล่เงินฉลองเรือนไทยหลวงพ่อกวยชุตินทโรแบบนี้ปี2553เอา300ครับพี่รายการต่อมาพระกองอีกหนึ่งรายการครับพี่ท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อรวยปาสาธิโกแบบนี้รุ่นรวยทรัพย์แบบนี้ครับพี่วัดตะโกอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา 2563 แบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่ท้าวเวสสุวรรณโอ้โหช่วงปี 2563 นะพี่เนาะ เป็นปีที่นิยมการสร้างเป็นปีที่นิยมจัดสร้างท้าวเวสสุวรรณอย่างมากครับพี่อย่างนี้ข้างล่างเขาเขียนไว้ชัดเจนครับพี่หลวงพ่อรวยแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่นี่เลยวัดตะโกนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่นี่เลยครับพี่โอ้มี number ด้วยมี number ด้วยนะ5138พี่ๆลองดูโอ้โหเลขสวยนะ138ตัดเล่นได้อุ้ยไม่ใช่ <laughs> พูดผิดพูดผิดพี่พูดผิดไม่ได้ให้นะไม่ได้ให้นะแต่บอกว่าเลขสวยแล้วกันนะพี่เนาะเลขสวยงามดีพี่ๆลองดูแบบนี้สวยงามดีท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อรวยปาสาธิโกแบบนี้ถ้าพี่ๆชอบมาพร้อมกล่องแบบนี้เอา300บาทนี่300บาทเท่านั้นพี่ๆครับลองดูเลยเนาะสวยงามดีครับพี่เอา300บาทพอครับพี่300บาททุกองค์4องค์ 1,000 วันนี้โปรโมชั่นวันที่2ของวันสงกรานต์จัดไปเลยพี่ชอบองค์ไหนจับคู่ไปเลยเอาไป4องค์ 1,000 บาทผมว่าเหลือแค่องค์ละ250ไม่ได้แพงเลยครับพี่รายการต่อมาเป็นโอ้โหขุนแผน พระขุนแผนแบบนี้ครับพี่คลาสสิกดีนะพี่น้องมีการปิดแผ่นทองแบบนี้ครับพี่เป็นพระเนื้อผงหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะพี่น้องเป็นเนื้อผงแบบนี้ครับพี่มีตลับโอ้โหตลับหนาปึกเลยพี่มีตลับหนาปึกลงยาแบบนี้สวยงามดีให้พี่ด้วยนะพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ตลับหนาปึกเลยพี่ๆลองดูอย่างนี้สวยงามดีครับพี่นี่ดูเนี่ยครับพี่เขาแบบแปะแผ่นทองมาแบบนี้เลยครับพี่แปะแผ่นทองแบบนี้เลยนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่เป็นพระขุนแผนนะพี่ขุนแผนเหมือนพิมพ์ใหญ่แบบนั้นนะครับพี่ลองดูเนาะเป็นพระเนื้อผงแบบนี้พี่ๆลองดูเผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะมีตลับให้1ใบตลับหนาปึกเก่าๆแบบนี้มีให้1ใบพี่ๆลองดูแบบนี้ก็300บาท300บาททุกรายการ300บาททุกรายการ4องค์ 1,000 พี่จัดไป4องค์ 1,000 พี่จัดไปเลย25ศตวรรษนี่เลยโอ้โหสวยนะพี่ๆสวยงามดีมีตลับให้1ใบตลับก็สวยพี่ๆครับ ตลับสวยๆ1ใบพี่ๆลองดูแบบนี้โอ้โหดูสวยงามดีครับพี่25ศตวรรษเนื้อตะกั่วดูครับพี่ตอกปั๊มขึ้นมาเป็นรัศมีวิ่งออกอย่างนี้เลยพี่รัศมีวิ่งออกแบบนี้เลยพี่ๆลองดูนะ25ศตวรรษพี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดี25ศตวรรษแบบนี้สวยงามดีนะพี่เนาะสวยๆแบบนี้ลองดูครับพี่สวยๆแบบนี้ลองดูนะพี่เนาะนี่ดูโอ้โหดูสวยลึกดีครับพี่สวยลึกดีแบบนี้ลองดูเลยครับพี่อย่างนี้ถ้าพี่ๆชอบนะ25ศตวรรษแบบนี้ก็300พี่ๆไปจับคู่มาเลย4องค์ 1,000 ผมว่าคุ้มนะพี่เนาะชวนเพื่อนก็ได้ชวนเพื่อนบ้านมาคนละ2องค์ก็ได้ <laughs> นี่ชวนเพื่อนก็ไม่ผิดกติกาครับพี่ขอให้พี่สั่งมา1คนเถอะเอาโทรมา1คนเนาะพี่เนาะโทรมา1คนซื้อ4ชิ้นครบ 1,000 ครบ4ชิ้น 1,000 บาทเอาไปแบ่งกับเพื่อนคนละ2องค์พี่ที่ชอบองค์ไหนบอกน้องได้ครับพี่นี่เลยโปรโมชั่นแบบนี้ไปชวนเพื่อนมาซื้อได้พี่ๆครับ <laughs> ลองดูนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่โปรโมชั่นพิเศษสำหรับวันสงกรานต์แบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆครับพี่นานๆผมจะมาลดราคาให้พี่เนาะพี่เนาะสำหรับวันสงกรานต์จริงๆพี่ๆบอกว่าอยากดูกลัวเหงาไม่รู้จะดูอะไรไม่ได้ออกไปเที่ยวสงกรานต์หรอกผมก็คิดว่าพี่จะหลอกผมเมื่อวานโอ้โหกราบขอบพระคุณพี่ๆจริงๆครับพี่ไม่ได้หลอกกันโอ้โหมาอุดหนุนกันเต็มเลยพี่ๆแป๊บเดียวหมดเลยพี่แป๊บเดียวหมดเลยต้องกราบขอบพระคุณจริงๆครับพี่รายการนี้เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน หลวงปู่ทวดเนื้อว่านเก่าๆแห้งๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดีนะพี่เนาะสวยงามดีเก่าๆแห้งๆแบบนี้ครับพี่พระเนื้อว่านแบบนี้เก่าดีสวยดีหลวงปู่ทวดมีตลับปุ๊กให้1ใบพี่ๆลองดูแบบนี้สวยงามนะพี่เนาะเอา300บาทเหมือนกันเอา300บาทเหมือนกันครับพี่รายการต่อมาโอ้โหพี่ๆลองดูครับพี่ยักษ์วัดละมุดแบบนี้เนื้อตะกั่วเก่าๆสวยงามมากชิ้นตะกั่วเก่าๆเป็นตะกั่วผสมสวยงามดีพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้ยักษ์วัดละมุดแบบนี้เลี่ยมคลาสสิกวินเทจมาเลยหลังมีรอยจานแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เขาบอกว่าโอ้โหมียักษ์วัดละมุดองค์เดียวพอห้อยเดียวไปเลยไม่ต้องกลัวลูกปืนไม่ละคายผิวเขาว่าอย่างนั้นนะพี่เนาะอันนี้เขาเป็นคำบอกเล่านะ <laughs> น้องไม่ได้รู้จริงๆครับพี่อันนี้เป็นคำบอกเล่ามาอย่างนี้เขาบอกว่าเป็นเครื่องรางครับพี่เป็นเครื่องรางสายเหนียวเลยพี่ๆลองดูครับพี่แบบนี้เนาะสวยงามดีเก่าดีน้องไม่รู้จะลงกล้องหน่อยลงกล้องหน่อยเนี่ยไม่ค่อยเห็นแล้วครับพี่เพราะว่าพลาสติกเขาค่อนข้างเก่าครับพี่แต่ว่าเก่าดีพี่เก่าดีเนาะพี่เนาะเก่าๆสวยงามดีแล้วก็ดูครับพี่เลี่ยมคลาสสิกวินเทจแบบนี้ลองดูเอา300บาท ยักษ์วัดละมุดก็300พี่ๆลองดูครับพี่รายการต่อมาเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคโอ้โหไม่น่าเชื่อนะว่าจะมาอยู่ในวันนี้ได้ครับพี่ลองดูครับพี่วันนี้บอกแล้วว่าจัดหนักจัดเต็มพี่ๆเอ้าแล้วก็บอกได้เลยว่าพระทุกองค์ที่เอามาลงนะครับพี่วันนี้โปรโมชั่น300บาทก็จริงแต่ว่าคุณภาพพระเนี่ยไม่ได้ด้อยไม่ได้หักไม่ได้บิ่นไม่ได้ร้าวไม่ได้เอามาทำใหม่นะพี่เนาะ อันนี้นะครับพี่มาอย่างนี้เลยพี่ผมบอกได้เลยว่าพระอยู่ในเกณฑ์น่ารักน่าใช้หรือว่าสวยเลยก็มีครับพี่ลองดูเนาะวันนี้ครับพี่300บาทแต่ว่าไม่ได้ลดคุณภาพลงนะพี่ๆเป็นพระสมบูรณ์เนาะพี่น้องไม่มีแตกหักครับพี่ไม่มีแตกหักเนาะบอกไว้ก่อนครับพี่แต่อาจจะมีสภาพผ่านการใช้งานมาบ้างอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะพี่เนาะแต่ว่าหักซ่อมอะไรเงี้ยไม่มีครับพี่ไม่มีหักครึ่งไม่มีบิ่นไม่มีร้าวประมาณนั้นครับพี่ลองดูนะพี่นะอย่างเงี้ยครับพี่เหรียญครั้งที่1ครับพี่เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคแบบนี้เหรียญหนาๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่รายละเอียดสวยงามคมชัดดีอยู่ครับพี่รายละเอียดยังดูสวยงามคมชัดดีครับพี่อย่างนี้เนาะรายละเอียดยังดูสวยงามคมชัดแบบนี้ครับพี่หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคแบบนี้อาจจะผ่านการใช้งานมาบ้างแต่ยังดูน่ารักดีครับพี่เป็นเหรียญยอดนิยมเลยก็ว่าได้ครับพี่เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคแบบนี้เนื้อทองแดงก็300บาท ไม่อยากจะเชื่อเอ้าเนี่ยลองดูครับพี่รายการต่อมาเนี่ยเป็นเครื่องการันตีได้เลยว่าไม่น่าเชื่อว่าจะ300บาทให้พี่ลองดูครับพี่เหรียญที่ระลึกอายุครบ8รอบหลวงปู่ทิมแบบนี้ปก8รอบปู่ทิมปกไตรมาสปี18แบบนี้สวยงามดีรายละเอียดเหรียญสวยงามและคมๆชัดๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่รายละเอียดสวยงามคมชัดดีนะพี่เนาะแบบนี้ลองดูครับนี่เลยพี่ๆลองดูสวยงามดีจริงๆครับพี่สวยงามดีจริงๆนะพี่เนาะปก8รอบแบบนี้ปก8รอบหลวงปู่ทิมครับพี่ลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ๆชอบนะเอา300บาท พี่ๆรู้อยู่แล้วเราว่าวันนี้300บาทแน่นอนเนาะพี่เนาะอย่างเงี้ยครับพี่ต่อโค้ดจิกๆหน่อยต่อโค้ดจิกๆหน่อยแต่ว่าดูสวยงามดีครับพี่รายละเอียดก็สวยงามครับพี่ลองดูเลยครับพี่อย่างนี้ก็300นะพี่เนาะสวยงามดีเหมือนกันพี่สวยงามดีเหมือนกันครับพี่ครบ8รอบปู่ทิมแบบนี้พี่ๆลองดูเลยนี่ปกหลวงปู่เหรียญปก8รอบหลวงปู่ทิมปี18ไตรมาส18แบบนี้สวยงามดีรายละเอียดเหรียญก็ยังดูสวยงามแบบนี้ก็เอาแค่300บาท ลองดูครับพี่รายการต่อมาเหรียญหลวงปู่ทวด ทองแดงลมดำทองแดงลมดำสวยๆเหรียญหลวงปู่ทวดดอกบัวข้างดอกบัวแบบนี้ครับพี่สวยงามดีนะพี่เนาะเก่าๆสวยงามดีพระออกบ้านๆเลยพี่พระบ้านๆแบบนี้ครับพี่หลังลึกๆคมๆแบบนี้ที่ระลึกวสกวัดสแก2520แบบนี้พี่ๆลองดูยันเถาะยันนะซ่อนหัวสองยะนะซ่อนหางนะซ่อนหาง3จุดแบบนี้พี่ๆลองดูยันลึกๆคมๆพี่สวยงามดีทองแดงลมดำสวยๆพี่ลองดูรายละเอียดก่อนพี่ลองดูรายละเอียดก่อนแบบนี้เลยพี่สวยงามดีข้างดอกบัวแบบนี้ดอกบัวข้างแบบนี้ครับพี่หลวงปู่ทวดหลวงปู่ดู่วัดสแกนะพี่น้องแบบนี้สวยงามดีถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปพี่ดูตัวตัดแบบนี้พี่ดูตัวตัดแบบนี้สวยงามคลาสสิกดีอย่างนี้ก็เอาแค่300บาท อย่างนี้ก็เอาแค่300บาทเท่านั้นครับพี่ นี่รายการต่อมาเป็นพระกริ่งพระกริ่งพระกริ่งอวโลเตสวนแบบนี้สวยงามดีพี่ๆท่านใดชอบนะเดี๋ยวดูให้ฟังเสียงกริ่งก่อน โอ้โหได้ยินเสียงกริ่งอยู่ครับพี่อาจจะไม่ได้ดังกังวานมากแต่ว่ากริ่งไม่ได้ขัดนะพี่เนาะยังดังอยู่แต่ว่าอาจจะดังค่อยนิดนึงนะพี่ๆอย่างนี้สวยงามดีครับพี่พระกิ่งอวโรเตสวนแบบนี้เป็นผมดูว่าเป็นชุบนิกเกิลนะพี่เนาะทองเหลืองชุบนิกเกิลเนื้อทองเหลืองชุบนิกเกิลแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดีนะพี่ๆลองดูสิอย่างนี้สวยจริงๆพี่ๆลองดูครับพระกิ่งอวโรเตสวนแบบนี้พี่ๆลองดูอย่างนี้เอา300บาทเหมือนเดิมพี่ๆ300บาทเหมือนเดิมไปจับคู่มาเลยไปจับคู่มาเลย4องค์ 1,000 เท่านั้นพี่ๆลองดูครับพี่เอ้าผ่านไปครึ่งทางของวันนี้แล้วพี่ผ่านไปครึ่งทางแล้วเอามาเริ่มต่อมาต่อกันที่นี่เลยครับพี่โอ้โห สมเด็จแหวกม่านเนื้อเมฆพัดแบบนี้มีตลับให้1ใบพี่ๆลองดูอย่างนี้สะใจแน่นอนไม่น่าเชื่อว่าจะราคา300บาทเท่านั้นพี่ๆลองดูครับพี่เนื้อเมฆพัดสวยงามดีมีรอยจานนะพี่น้องแบบนี้ตลับ1ใบพี่ๆลองดูอย่างนี้สวยงามดีเอ้าน้องลงกล้องให้ดูหน่อยหนึ่งเนื้อเมฆพัดอย่างนี้เก่าๆเนื้อเมฆพัดเก่าๆแล้วมีการปิดทองมาแบบนี้ครับพี่มีการปิดทองมาด้วยแบบนี้เลยพี่ๆหลังมีรอยจานพี่ๆลองดูครับพี่หลังมีรอยจานแบบนี้เนื้อเมฆพัด300บาท อย่างนี้300บาทครับพี่รายการต่อมาครูบาวังรูปเหมือนปั๊มครูบาวังแบบนี้โอ้โหสวยจริงๆพี่ๆลองดูครับพี่ รูปเหมือนปั๊มครูบาวังแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่โอ้โหดูสวยงามเก่าๆสวยงามดีจังหวัดตากนะพี่น้องแบบนี้พระปั๊มสวยงามเก่าๆสวยดีครับพี่อย่างนี้ผิวพรรณนี่ไม่ต้องห่วงเลยพี่ออกแก๊กฮวยเลยพี่เหลืองแก๊กฮวยแบบนี้สวยจริงๆพี่นี่ตรงนี้มีประดับเขาเรียกเหมือนเป็นพลอยนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่เหมือนมีการฝังพลอยด้วยนะพี่น้องแบบนี้ ลองดูครับพี่หลวงพ่อวังหรือว่าครูบาวังแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่จังหวัดตากสวยงามดีนี่ดูนี่รูปเหมือนปั๊มแบบนี้หูพับแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดีอย่างนี้ก็300บาท อย่างนี้ก็300ครับพี่รายการต่อมาเป็นพระหล่อบ้างโอ้โหนางกวัก หลวงปู่รอดพี่ๆลองดูครับพี่นางกวักหลวงปู่รอดหลังเต่าแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่โลหะเก่าๆเลี่ยมมาเรียบร้อยโลหะเก่าๆเลี่ยมมาเรียบร้อยพี่ๆเอาไปใช้ขึ้นคอได้เลยเนาะพี่ๆท่านใดเอาไว้ค้าขายได้เลยพี่หลวงปู่รอดแบบนี้หลวงปู่พรหมสอนหรือหลวงปู่รอดแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่ดูโลหะสิเก่ากึกเลยพี่ๆครับโลหะนี่เก่ากึกเลยพี่ๆลองดูแล้วมีการเลี่ยมมาเรียบร้อยพี่ๆเอาไปขึ้นคอได้เลยโลหะเก่าๆหลังเต่าแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่โลหะนี่เก่าจริงหล่อเก่าหล่อโบราณนะพี่น้องแบบนี้โอ้โหดูรอยย่นโลหะสิพี่ๆลองดูอย่างนี้ก็300 บาท ทุกรายการวันนี้ที่ลงในพื้นที่นี้เอา300 บาทเท่านั้นพี่ๆ4องค์ 1,000 พี่จัดไปเลยนะพี่เนาะ4องค์ 1,000 พี่ๆอย่ารีรอเพราะว่าจะไม่ทันนะครับพี่เนาะวันนี้เอามาแบ่งปันอีกแล้วโปรโมชั่นวันที่2สงกรานต์พี่ๆลองดูครับพี่นี่เลยจุใจเอาให้จุใจพี่ๆลองดูครับพี่3วันจัดไปโปรโมชั่น3วันไปเลยนะพี่เนาะลองดูครับพี่นะเผื่อพี่ๆชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมก็บอกได้เลยครับพี่นี่รายการต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อทาพเนียงแตกแบบนี้ครับพี่รุ่น2พ่อทาพเนียงแตกรุ่น2แบบนี้เลี่ยมมาให้เรียบร้อยพี่ลองดูรอยโลหะรอยย่นโลหะแบบนี้โลหะเก่าๆคลาสสิกดีครับพี่โลหะเก่าๆคลาสสิกเลยนี่โอ้โหดูครับพี่ดูเนื้อหาโลหะสิพี่ๆลองดูเนื้อหาโลหะสิครับพี่เก่าดีคลาสสิกดีครับพี่ดูมีรอยย่นโลหะรอยหล่อไม่เต็มบ้างนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่คลาสสิกดีโลหะเก่าๆครับพี่พ่อทาพเนียงแตกรุ่น2พ่อทาพเนียงแตกรุ่น2แบบนี้เราดูโลหะพี่เก่าจริงนะพี่เนาะเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ถ้าพี่ๆชอบจัดไปพี่เอา300 บาท อีกหนึ่งรายการที่ไม่คาดคิดว่าจะอยู่ในวันนี้พี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้พี่ๆลองดูเลยธรรมดาเนี่ย500 600 700ต้องมีครับพี่แบบนี้ลองดูนะพี่น้องแบบนี้หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมมีตลับให้1ใบตลับนี่อย่างดีครับพี่ตลับอย่างดีพี่ๆดูแบบนี้ลงยาสวยงามด้วยหลวงพ่อเงินองค์นี้น่าจะมีการล้างผิวมาบ้างนะพี่เนาะองค์นี้จะมีการล้างผิวมาบ้างแต่ดูสวยงามดีอยู่ครับพี่อย่างนี้ลองดูพิมพ์นิยมแบบนี้ถ้าพี่ๆชอบนะตาหมวกแก๊ปดูเนื้อหาโลหะสิพี่ปึกเลยพี่ย่นโลหะแบบนี้ผมว่าคลาสสิกเลยนะพี่เนาะเสียทีที่ว่าเจ้าของเดิมเขาเอาไปล้างผิวมานิดนึงครับพี่เลยทำให้ดูความเก่าดูหายไปครับพี่แต่ว่าเชื่อได้เลยว่าโลหะแบบนี้ยังดูเก่าดูคลาสสิกดีครับพี่โลหะหลอกกันไม่ได้นะพี่น้องแบบนี้เก่าๆสวยงามดีพี่ๆลองดูครับพี่ดูโอ้โหดูรอยย่นอย่างนี้ลองดูครับพี่อย่างนี้ถ้าพี่ๆชอบนะจัดไปเลยพี่ก็300 บาทไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อว่าจะได้ราคานี้พี่ๆลองดูวันนี้วันเดียวเท่านั้นเฉพาะสงกรานต์เท่านั้นพี่ๆลองดูครับพี่องค์ละ300 บาท4องค์ 1,000 พี่จัดไปชอบแล้วเอาไปเลยครับพี่ลองดูเนาะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อพระพุทธชินราชปี 2515 พิธีมหาจักรพรรดิพุทธาภิเษกแบบนี้ฉากสีดำมีการตัดสีทองสวยงามดีครับพี่เป็นล็อกเก็ตเลี่ยมมาเรียบร้อยเก่าๆคลาสสิกเลยครับพี่ล็อกเก็ตเก่าๆแบบนี้คลาสสิกดีเลี่ยมมาให้เรียบร้อยแล้วครับพี่อย่างนี้ผมว่าไม่ได้แพงเลยครับพี่แค่เฉพาะค่าเลี่ยมก็เป็นร้อยแล้วครับพี่แบบนี้เนาะลองดูครับพี่หลวงพ่อพระพุทธชินราชฉากดำตัดขอบสีทองแบบนี้สวยงามจริงๆพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้ก็300 บาท ล็อกเก็ตหลวงพ่อพระพุทธชินราชก็300พี่ๆลองดูครับพี่รายการต่อมา รูปถ่ายหลวงพ่อกวยชุตินทโรแบบนี้เก่าๆครับพี่มีการเลี่ยมสังกะสีจับขอบด้านหลังปิดเรียบร้อยอย่างนี้ครับพี่อัดกรอบกระจกนี่เลยครับพี่อัดกรอบกระจกนะพี่ๆเป็นกระจกนะครับพี่อย่างนี้ลองดูนะพี่เนาะรูปถ่ายหลวงพ่อกวยครับพี่แอคยอดนิยมครับพี่รูปถ่ายรอบยอดรูปถ่ายหลวงพ่อกวยนั่งเต็มองค์ครับพี่ด้านข้างมียันตุ๊กตาและยันผีเสื้อแบบนี้เขียนด้านล่างว่าหลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโคสิตารามอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เก่าดีสวยดีคลาสสิกมากได้มาบ้านๆแบบนี้ครับพี่อันนี้เขาเลี่ยมจับขอบด้วยสังกะสีแบบนี้ต้องพี่น้องลองดูครับพี่เก่าดีสวยดีลึกๆโหดูครับพี่กระดาษสีรูปนี้เหลืองเลยครับพี่อย่างนี้ถ้าพี่ๆชอบก็300 บาท อย่างนี้ก็300 บาทเท่านั้นครับพี่ลองดูนะพี่เนาะรูปถ่ายพ่อกวยก็300รายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่พระปิดตาเนื้อเมฆพัดแบบนี้โอ้โหดูเต็มสูบเลยครับพี่เป็นคล้ายๆพิมพ์ เป็นคล้ายๆพิมพ์หลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นะพี่น้องแบบนี้แต่วันนี้เป็นเนื้อเมฆพัดสวยงามดีจริงๆครับพี่เนื้อเมฆพัดเก่าๆสวยงามดีเนื้อเมฆพัดแบบนี้เก่าๆสวยงามดีพี่ๆลองดูครับพี่เก่าดีสวยดีเนื้อเมฆพัดพระปิดตาเนื้อเมฆพัดแบบนี้คลาสสิกโอ้โหสุดๆครับพี่อย่างนี้ก็300 บาท ลองดูเลยพี่โอ้โหโซนนี้โซนพระปิดตาเลยนี่หนานะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นพระปิดตาเนื้อผงหลวงพ่อเอียครับพี่พระปิดตาหูกระต่ายหลวงพ่อเอียแบบนี้เก่าๆสวยงามดีครับพี่เก่าๆแบบนี้เข้มขลังมากเก่าๆแบบนี้เข้มขลังมากๆพี่ๆลองดูเลยอย่างนี้ถ้าพี่ๆชอบก็จัดไปพี่บอกได้เลยว่าโอ้โหดูอันนี้ก้อนมวลสารหรือเปล่านะ ลองกล้องก่อนเห็นไหมเอ่ยอ๋อไม่ใช่นะพี่น้องเนี่ยลองดูครับพี่อย่างนี้ครับพี่เก่าๆดีสวยงามดีครับพี่เป็นพระปิดตาหูกระต่ายหลวงพ่อเอียแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะพี่ๆเนื้อผงแบบนี้เก่าๆสวยงามดีจะรบกวนเวลาพี่ๆไม่นานจนเกินไปพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้สวยงามดีเก่าดีสวยดีก็300 บาทนี่อย่างนี้ก็300ครับพี่ๆครับลองดูนะพี่เนาะรายการต่อมาอันนี้น่าสนใจเลยครับพี่ผมบอกได้เลยว่าถ้าไม่ใช่ เทศกาลสงกรานต์นะไม่ใช่โปรโมชั่นแบบนี้พี่โดนไปแล้ว 400-500 ต้องมีครับพี่อย่างนี้พระปิดตาพิมพ์จิ๋วแบบนี้หลังแบบเล็กๆสวยงามดีครับพี่พระปิดตาหลังแบบแบบนี้สวยงามดีพี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดีนะนี่เป็นพิมพ์จิ๋วครับพี่แบบเนี้ยเนาะพี่น้องแบบเนี้ยคล้ายๆถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่ก็จะเป็นหลวงพ่อแก้วได้แบบไม่ยากเลยครับพี่แบบนี้ลองดูแล้วกันครับพี่เก่าดีสวยดีมีการลงรักปิดทองมีการปิดทองแบบนี้ครับพี่พระผงครับพี่พระผงพระปิดตาแบบนี้สวยงามดีมีการปิดทองมานะพี่น้องแบบนี้มีตลับปุ๊กให้1ใบหลังแบบนะพี่นะนี่หลังแบบแบบนี้นี่สวยงามดีแบบนี้มีตลับให้แล้ว1ใบอย่างนี้ก็300 บาทลองดูเลยครับพี่อย่างนี้ก็300เท่านั้นเนาะพี่เนาะรายการต่อมาโอ้โหพี่ๆลองดูเถอะครับนี่เอ้า พระกริ่งคลองตะเคียน พระกริ่งของตะเคียนพิมพ์เล็กแบบนี้พี่ๆลองดูโอ้โหดูสวยงามดีครับพี่สวยงามดีเก่าๆสวยงามดีพี่ๆลองดูครับพี่เก่าดีสวยดีนะพี่เนาะพระกริ่งของตะเคียนแบบนี้โอ้โหดูอย่างนี้เลยพี่อย่างนี้เลยไม่อยากจะเชื่อคมชัดดีครับพี่หลังรอยจิกแล้วมีอุเอ้ยก้นรอยจิกมีอุแบบนี้เขาเรียกว่าตรงสเปคเลยครับพี่ตรงสเปคเลยครับพี่ๆลองดูแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามดีแบบนี้สวยงามดีแบบนี้พระกริ่งของตะเคียนเก่าๆอย่างนี้เลยครับพี่นี่ดูพี่ดูอกเชิด อกตั้งไหล่เชิดแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เก่าดีสวยดีแบบนี้ถ้าพี่ๆชอบก็300 บาทเท่านั้นนี่พี่ๆลองดูสวยงามจริงๆครับพี่พระกริ่งของตะเคียนนะพี่น้องกิ่งดังนะนี่ กริ่งดังดีอยู่ครับพี่เอา300 บาทพระอยุธยานะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นงบน้ำอ้อยเก่าๆสวยงามดีครับพี่แต่ผมดูจะเป็นเนื้อโลหะนะพี่นะดูจะเป็นเนื้อโลหะผสมแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เป็นหล่อเก่าๆครับพี่นี่ดูนี่เลยครับพี่พระงบน้ำอ้อยแบบนี้เก่าๆไม่ทราบที่พี่ๆลองดูแล้วกันโลหะนี่เก่ากึกเลยพี่โลหะนี่เก่ากึกเลยพี่ๆลองดูโอ้โหเก่าดีสวยดีครับพี่ดูโลหะแบบนี้นี่เก่าถึงยุคเลยครับพี่โอ้โหเก่าดีจริงๆพี่ๆลองดูแบบนี้ไม่น่าเชื่อว่าวันนี้จะได้เจอกันว่า300 บาท โลหะเก่าๆหล่อเก่าๆครับพี่เป็นพระงบน้ำอ้อยแบบนี้ก็300 บาทเท่านั้นครับพี่และรายการสุดท้ายของวันนี้คลิป EP 345 ยามสายๆวันอาทิตย์แบบนี้สายๆวันอาทิตย์ที่14 เมษายนวันสงกรานต์วันที่2แบบนี้พี่ๆมาดูที่นี่ครับพี่รายการสุดท้ายเป็นพระเจ้า5พระองค์หลวงพ่อเงินแบบนี้พี่ๆลองดูพระเนื้อดินเก่าๆสวยงามดีครับพี่พระเนื้อดินเก่าๆแบบนี้คลาสสิกเลยครับพี่ลองดูเนาะพี่เนาะพระเจ้า5พระองค์แบบนี้พระเจ้า5พระองค์เนื้อดินหลวงพ่อเงินแบบนี้เก่าดีสวยดีพี่ๆลองดูครับพี่หลวงพ่อเงินจัดสร้างแบบนี้สวยงามจริงๆพี่ๆลองดูครับพี่เก่าๆสวยๆแบบนี้พระเนื้อดินเก่ากึกเลยนะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่ลองดูนะพี่ๆท่านใดชอบจัดไปพี่ๆท่านใดชอบจัดไปอย่างนี้อย่าได้รีรอครับพี่องค์ละ300 บาท อย่างที่แจ้งไปครับพี่พระทุกองค์บนถาดนี้พระทุกองค์บนถาดนี้ที่น้องนำเสนอพี่ๆลองดูแล้วกันครับพี่พระทุกองค์ที่น้องนำเสนอวันนี้เลยครับพี่ลองดูนะนี่บนถาดเนี้ยพี่องค์ละ300 บาท อ้าวสัญญาณกริ่งรัวๆแล้วครับพี่ก็อย่าลืมครับพี่ทุกองค์เลยที่นำเสนอวันนี้นะพี่นะองค์ละ300 4องค์ 1,000 พี่จับคู่มาเลยครับพี่ยังไงก็คุ้มนะพี่เนาะผมว่ายังไงก็คุ้มครับพี่วันนี้เอามาแบ่งปันจริงๆครับพี่เนาะ ฉลอง วันสงกรานต์วันที่2ครับพี่โปรโมชั่นฉลองวันสงกรานต์นะพี่เนาะดับร้อนให้กับพี่ๆเอ้าลองดูครับพี่ถ้าชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมพี่ๆก็บอกได้เลยนะพี่เนาะยินดีให้บริการครับพี่วันนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยนะครับพี่ก็อย่าลืมมาเจอกันครับพี่ผมว่าวันจันทร์ก็น่าจะต้องมีนะพี่น้องผมว่าวันจันทร์ก็น่าจะต้องมีเข้ามาเจอกันตอน 10 โมงนะพี่น้องวันจันทร์มีอีก1คลิปก็คือ 10 โมงเช้าครับพี่วันหยุดแบบนี้วันหยุดนักขัตฤกษ์วันหยุดยาวแบบนี้วันสงกรานต์ผมมีให้วันละ1คลิปแต่ในช่วงปกติก็จะเหมือนเดิมครับพี่ตี 5และ4 โมงเย็นเรามาเจอกันนะพี่เนาะก็อย่าลืมครับพี่ฝากไว้หน่อยนะพี่เนาะกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องกดไลค์กดแชร์ไป นะพี่น้องกดติดตามกันไว้เวลาน้องลงคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดนะพี่เนาะระบบจะได้แจ้งเตือนครับพี่ว่าเฮงดีพระบ้านเนี่ยช่อง YouTube ที่พระถูกๆเนี่ยเอามาแล้วมาแล้วพี่ๆจะได้ไม่พลาดนะพี่เนาะวันนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับพี่ก็วันสงกรานต์วันที่2แบบนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกท่านมีความสุขนะครับพี่สุขภาพแข็งแรงร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะพี่เนาะแล้วก็เฮงๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะครับพี่วันนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ